ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะเช้าวันนี้เรามาที่สถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะเพื่อจะมาพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดรพิภพอุดรท่านเป็นรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ แล้วก็เป็นอาจารย์ประจำคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
จริงๆถ้าแนะนำตำแหน่งอาจารย์ดรพิภพนี่ยาวมากเลยเพราะทำหลายเรื่องโดยเฉพาะยิ่งที่เด่นมากแล้วก็เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางก็คือเรื่องทางด้านการตลาด เรื่องการทำการสำรวจ เรื่อง โอ๊ยมากมายหลายเรื่องทีเดียว แต่ว่าวันนี้อยากจะมาคุยเพราะว่าเรากำลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอย่างวันก่อนคุยกับอาจารย์จุลชีพไปว่านี่นะมีการสำรวจความเห็นของผู้บริหารของภาคเอกชนเขามองอเมริกาอย่างไร อาเซียนกำลังมองอย่างไร ภาคธุรกิจเองพร้อมขนาดไหนคะอาจารย์
จริงๆ ภาคธุรกิจเนี่ยต้องมองอาเซียนเนี่ยเป็น 2 แบบนะครับแบบที่1เนี่ยมองว่าเป็นโอกาสทางการตลาดเพราะมันจะกลายเป็น
ค่ะ ค่ะ
single market หมายความว่าจากประเทศไทย
อืม
60 ล้านคนเนี่ยตลาดมันโตเป็นตลาดอาเซียน
ค่ะ ค่ะ
600 ล้านคนโตขึ้น 10 เท่า
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดใหญ่ขึ้นทันที
ค่ะ มหาศาล
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องมองว่ามันเป็น production base หมายความว่ามันก็เป็นฐานการผลิตที่สำคัญ
ค่ะ
เพราะว่าประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยมันมีความหลากหลายทางด้านชีวภาพ
ค่ะ
มีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์เยอะมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเคลื่อนย้ายถึงกันได้หมดเนี่ยนี่ก็เป็นฐานการผลิตที่สำคัญเพราะฉะนั้นธุรกิจในอาเซียนเนี่ยก็จะต้องมองว่า
ค่ะ ค่ะ
1 โอกาสทางการตลาดเราเป็นยังไง 2 โอกาสในด้านการผลิตการไปใช้ทรัพยากรใช้แรงงาน
อืม ค่ะ
ใช้ความเชี่ยวชาญจากที่ต่างๆเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นทำทั้งสองด้านให้ balance กัน
อะฮะ
ด้านหนึ่งมองว่าเป็นตลาด ด้านหนึ่งว่ามองว่าเป็นฐานการผลิต
ค่ะ
เวลาเรารวมกันเนี่ยหลักสำคัญคือต้องมองว่าเราจะ synergy หรือเราจะใช้ประโยชน์จากความที่มัน
ค่ะ
complement กันคำว่า complement หมายความว่าเรามีอย่างเขามีอย่างเนี่ยเอามาร่วมกันแล้วก็ดีทั้งคู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ อาดีขึ้นค่ะ
ส่วนการแข่งขันเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องปกติของภาคธุรกิจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนมันก็ต้องมีการแข่งขัน
ค่ะ
ที่ใดไม่มีการแข่งขันเนี่ยความก้าวหน้ามันก็ไม่มา
เราต้องเตรียมความพร้อมเรื่องอะไรแล้วเราพร้อมขนาดไหนคะอาจารย์
ถ้าเรามองเรื่องการเตรียมความพร้อมเนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามันมีการศึกษาในอดีตเนี่ยพูดว่าประเทศไหนพร้อมสำหรับอาเซียนบ้างอุตสาหกรรมไหนพร้อมสำหรับอาเซียนบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่เคยมีงานสักชิ้นเดียวเลยที่พูดว่าบริษัทไหนพร้อมสำหรับอาเซียนบ้าง
อ๋อคือมองแต่ภาพใหญ่ไม่ลงไปในรายย่อยเลย
ถูกครับ ถูกครับ
บริษัทกขคงพร้อมหรือเปล่า
ใช่ ถูกต้องเพราะฉะนั้นบริษัทต่างๆ
อ๋อ ค่ะ
สิ่งที่เป็นคำถามสำหรับเขาเสมอก็คือว่านี่คุณบอกประเทศพร้อม คุณบอกอุตสาหกรรมนั้นพร้อม อุตสาหกรรมนี้พร้อม
เอ๊ะแล้วฉันพร้อมหรือเปล่า
ฉันพร้อมเปล่า ถูกต้องนี่แหละ
<laughs> จริงๆฉันพร้อมหรือเปล่าอืม
คือผมคิดว่านี่เป็นคำถามใหญ่ของผู้บริหารในทุกๆบริษัท
ค่ะ
ในทุกๆอุตสาหกรรม
ค่ะ ค่ะ
ว่าตกลงคุณบอกว่าอุตสาหกรรมฉันพร้อมเนี่ยมันก็เป็นอุตสาหกรรมในภาพรวม
ค่ะ
คำถามคือในอุตสาหกรรมนั้นมีทั้งบริษัทใหญ่บริษัทกลาง
ค่ะ
บริษัทเล็ก
อะฮะ
บริษัทที่ร่วมทุนกับต่างชาติ บริษัทไทยล้วน
อา
ตกลงใครพร้อมบ้างคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยในช่วงที่เราครบรอบ
ค่ะ ค่ะ
75 ปีเนี่ย
ค่ะ
เราก็เลยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะเราถือว่าเรามีหน้าที่ช่วยภาคธุรกิจช่วยองค์กรธุรกิจของไทยเนี่ยให้แข่งขันได้ในเวทีนานาชาติ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยพัฒนาแล้วก็จัดทำดัชนีขึ้นมาตัวหนึ่งครับเรียกว่า
อือฮึ
ASEAN Readiness Index
ดัชนีความพร้อมของอาเซียนอ๋อแปลตรงๆอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ใช่เลยแล้วก็เป็นดัชนีความพร้อมอาเซียนเป็นดัชนีแรกที่ทำในระดับองค์กรหมายความว่าแต่ละองค์กรสามารถมาดูได้เลยว่าค่าดัชนีของเราเนี่ยบ่งบอกว่าเราพร้อมในเรื่องของการเตรียมรับอาเซียนมากน้อยเพียงใด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
เราเก็บข้อมูลในหลากหลายอุตสาหกรรมในเบื้องต้นเนี่ยนะครับเราก็เก็บจากอุตสาหกรรมธนาคารเพราะว่าเราถือว่า
ค่ะค่ะ อา
เรื่องการเงินเนี่ยมันเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่เป็น infrastructure
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เราเก็บในเรื่องอุตสาหกรรมอาหารเพราะว่าอาหารเนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่ของถูกต้องเราต้องการมุ่งไปสู่
โอ้นี่ก็เหมือนกัน ครัว อาเซียนนี่ครัวโลกอยู่แล้วค่ะ
ครัวของโลกนะครับแล้วก็เราต้องการทำเรื่องของ medical hub เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ลงไปประเมินในอุตสาหกรรมโรงพยาบาลที่มันน่าสนใจมากคือในอุตสาหกรรมโรงพยาบาลมันต้องมองเป็น2ประเด็นคือจะมองว่าเป็นเชิงรุกหรือเชิงรับเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อมีทั้งสองทางอีก
ถ้าหากเรามองไปในเชิงรุกหมายความว่าเราไปเปิดสาขาให้บริการไปตั้งหน่วยบริการในประเทศต่างๆในอาเซียนอันนี้เป็นเชิงรุก
อาค่ะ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 
แต่ในเชิงรับเนี่ยหมายความว่าเราเป็นแหล่งดึงดูดให้ผู้คนต่างๆในอาเซียนวิ่งเข้ามาที่เรา
มาหรือเปล่าที่เขาเรียกว่าเป็น hub หรือเปล่า Medical Hub หรือเปล่าอ๋อค่ะ
ถูกต้องถูกต้องใช่เลยใช่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราไปศึกษาดูเนี่ยเราก็พบข้อมูลที่น่าสนใจว่า
อ้าวข้อมูลที่น่าสนใจคืออะไรพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วยคิดช่วยทำกับรองศาสตราจารย์ดร.พิภพกันต่อค่ะ
ที่เบนซ์ทองหล่อมีทั้ง GLA CLA และ A-Class ให้ท่านทดลองขับ หรือจะเป็น SLK CLS E 300 Hybrid
เบนซ์ตู้วีโต้ใหม่ แถมฟรี คอนโซล VIP ทีวีพร้อม partition ทุกคัน เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี 2 แห่งเท่านั้น รามอินทรา 02 945 4555 และซอยทองหล่อ 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันละครับ
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
เรามีบริการที่ทำให้คุณประทับใจ จะนานสักแค่ไหน จะเดินไปด้วยกัน กับวันเวลาดีๆในวันนี้ ได้รู้ว่าเราใส่ใจ เพื่ออยู่คู่กับคนไทย
เราคงจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนา
เพราะทุกอย่าง
สินค้าของเรา ให้มากขึ้น
ในบ้าน
แล้วก็มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นกว่านี้อีก
เราห่วงใย
ที่เบนซ์ทองหล่อมีทั้ง GLA CLA และ A-Class ให้ท่านทดลองขับ หรือจะเป็น SLK CLS E 300 Hybrid
เบนซ์ตู้วีโต้ใหม่ แถมฟรี คอนโซล VIP ทีวีพร้อม partition ทุกคัน เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี 2 แห่งเท่านั้น รามอินทรา 02 945 4555 และซอยทองหล่อ 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันละครับ
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
The Voice Season 3 ภาคอีสานนครราชสีมา โรงแรม V1 รับสมัคร 20 มิถุนายน ออดิชั่น 21-22 มิถุนายน ติดตามได้ใน thevoicethailand.com 0863731783
สวัสดีครับ ผมโดมครับ
เจนนี่ค่ะ
อย่าลืมนะเทปนี้ห้ามพลาดวันที่ 18 มิถุนายน
ใช่ค่ะ
เจอผมและเจนนี่ครับ
แน่นอน
ช่วยคิดช่วยทำโดย ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณจากสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF เปิดแผนยุทธศาสตร์ป่าชายเลน 5 ปีภายใต้โครงการปลูกปันป้องป่าชายเลนโดยเน้นสร้างความรับผิดชอบต่อสังคมเชิงรุกและป้องกัน มุ่งสร้างจิตสำนึกการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน และเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพอย่างยั่งยืน อันเป็นภารกิจตามเป้าหมาย 3 เสาหลักของบริษัท คืออาหารมั่นคง สังคมพึ่งตน และดินน้ำป่าคงอยู่ค่ะ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อกับรองศาสตราจารย์ดร.พิภพอุดรนะคะ อาจารย์กำลังเล่าให้เราฟังถึงจุดที่น่าสนใจว่าผลการศึกษามาเป็นยังไงบ้าง
เราพบอย่างนี้นะครับว่าความพร้อมเวลาเราพูดความพร้อมด้านการตลาด สมมติเอาเฉพาะด้านการตลาดก่อนของอาเซียนเนี่ยมันจะไปดูรวมๆไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าการพร้อมนั้นก็ต้องดูว่ากลยุทธ์เขาเป็นอย่างไร
ค่ะ
พอเราไปดูในอุตสาหกรรมโรงพยาบาลเนี่ยก็พบ 2 ตัวอย่างที่น่าสนใจ
ค่ะ
โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับในกลุ่ม
ค่ะ
BGH เนี่ย
ค่ะ
ก็เน้นกลยุทธ์เชิงรุกค่อนข้างชัดเจน บุกออกไปตามจุดต่างๆกระจายไปปัจจุบันอย่างในประเทศไทยเนี่ยมี
อืม ค่ะ
13 สาขา แล้วก็กระจายไปยังสาขาที่ใกล้เคียงกับเขตพรมแดน เช่นอุดร เช่นที่ไหนต่อไหนเพื่อให้มันสามารถรับลูกค้าที่ข้ามพรมแดนเข้ามาใกล้ๆได้
อ๋อข้ามแดนมาอ๋อ จะรับจากกัมพูชา
นะครับ ถูกต้อง
จะรับจากพม่า รับจากอะไรเนี่ยลาวอ๋อค่ะ
จากลาวอะไรอย่างนี้นะครับในขณะเดียวกันก็ลุกออกไปข้างนอก เช่นไป ลงทุนในกัมพูชา
อ๋อ
นะครับ Royal Angkor อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าการออกไปแบบเนี้ยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้เงินลงทุนเยอะ
ค่ะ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  ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องมีบุคลากรที่เชี่ยวชาญแล้วก็ต้องเตรียมคนสำหรับออกไปปฏิบัติงานในแถบนั้นด้วยคือจะไปใช้เฉพาะคนใน
บุคลากรที่พร้อมค่ะ
local ก็ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นกลยุทธ์ที่ต้องมีความพร้อมแบบหนึ่งพร้อมในเรื่องเงินทุนพร้อมในเรื่องบุคลากรความพร้อมในด้านภาษาศักยภาพของผู้คนที่จะ
อืม ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
mobile เขาเรียก mobility คือพร้อมจะเคลื่อนย้ายไปที่ต่างๆได้
ค่ะเดินเคลื่อนย้ายไปเลยค่ะ
ในทางกลับกันเนี่ยบำรุงราษฎร์ประกาศชัด บำรุงราษฎร์บอกไม่ไป แต่ฉันจะสร้างฐานตรงนี้ให้มันกลายเป็นศูนย์ใหญ่
อืม
เพียบพร้อมและดึงดูดผู้คนที่สนใจเนี่ยให้วิ่งเข้ามาแทน
ให้เข้ามาอ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบการลงทุนเป็นคนละแบบละ
อ่า
ตรงนี้รักษาฐานที่มั่นสร้าง Facility ตรงนี้เมื่อมีฐานชัดเจนก็ขยายพื้นที่ปรับปรุงบริการจ้างคนที่สามารถพูดภาษานั้นได้
ค่ะ ค่ะ อ่า พูดภาษานู่นนี่ได้อ่าค่ะค่ะ
ถูกต้องแต่รองรับตรงนี้ก็เป็นการบริการแบบรวมศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าเป็นศูนย์กลางที่มีชื่อเสียงโด่งดังในระดับอาเซียนแล้วก็ดึงดูดให้ผู้ป่วยให้ญาติให้ลูกค้าต่างๆไหลเวียนเข้ามา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ จริงๆเขาไม่ได้แค่อาเซียนนะอาจารย์จากตะวันออกกลางอะไรก็บินมา
ถูกต้องจริงๆแล้วเนี่ย ตัวของบำรุงราษฎร์เนี่ยก็ทำเรื่องพวกนี้มายาวนานใช่ไหมครับในการที่จะตั้งฐานที่มั่นให้ชัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เรียนว่าความพร้อมขององค์กรแต่ละแบบเนี่ยเวลาประเมินเนี่ยมันจะใช้มาตรฐานชุดเดียวกันไปประเมินไม่ได้
ค่ะค่ะค่ะ อืมอืม อ๋อ
สิ่งที่เราทำก็คือว่าเรามองกันว่าหนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าจะประเมินความพร้อมองค์กรดูอะไร
ค่ะ
หนึ่งคือดูความสามารถโดยรวมนะครับว่าดูซิว่าเรื่องเงินเรื่องคน
ค่ะ ค่ะ
เรื่องการจัดการโดยรวมเนี่ยเขาแข็งแกร่งแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
สองดูความเป็นอาเซียนเน็ตหมายความว่าเขามีการปรับตัวให้เข้ากับอาเซียนมากแค่ไหน
อืมอืมค่ะแล้วอาจารย์จะชี้แนะไปด้วยไหมคะว่าที่เวลาเราประเมินเนี่ยคุณอ่อนเรื่องอะไรเขาจะได้ไปปรับอันนี้บอกไหมคะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับในทางปฏิบัติเนี่ยเราสร้างเรียกว่าเป็นแผงของตัวชี้วัดหรือ KPI พูดง่ายๆ
อ่า
เราก็ทำตัวชี้วัดในด้านต่างๆตัวชี้วัดด้านการตลาดตัวชี้วัดด้านการเงินตัวชี้วัดด้านคนตัวชี้วัดด้าน
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
operation แล้วก็เหมือนเป็นเขาเรียกถ้าเป็นภาษาด้าน
อ๋อ
QA เขาเรียก SAR
อ่าค่ะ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 ประเมิน
Self Assessment เขาก็ทำ Self Assessment Report เราก็มีแบบฟอร์ม
ตัวเองค่ะ อ่าฮะ
ถ้าง่ายสุดไปซื้อหนังสือของเราที่จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยใช่ครับซึ่งอันเนี้ยก็มีวางจำหน่ายตามร้านหนังสือทั่วไป
อันนี้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ หน้าตาประมาณนี้ จริงๆอาจารย์เพิ่งเล่าไปเรื่องของยกตัวอย่างแค่โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
ยังมีธนาคาร
ใช่ครับ
กับ
อุตสาหกรรมอาหาร
อุตสาหกรรมอาหารโอ้ยนี่ก็น่าสนใจเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้อาจารย์เล่าให้ฟังต่อคืออยากจะลองดูตัวอย่างด้วยว่าถ้าเกิดว่าใครฟังอยู่แล้วเป็นเจ้าของกิจการอยากจะผ่าน มีการประเมินบ้างต้องทำอย่างไรประเมินด้วยตัวเองได้ไหมหรือว่ามาขอใช้บริการของธรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยได้หรือเปล่านะคะแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยติดตามกันต่อแล้วกันเวลาหมดแล้วนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรพิภพอุดรรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและอาจารย์ประจำคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ยินดีครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันแล้วก็กลับไปที่สถานีวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชอบทานเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันหรือเปล่าคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ก็อาจมีโทษได้เหมือนกันนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์มีแร่ธาตุและวิตามินต่างๆ เช่น ฟอสฟอรัส เหล็ก และแมกนีเซียม ช่วยลดอาการไมเกรน นอกจากนี้ยังมีวิตามินอี ช่วยบำรุงสมอง แต่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็มีน้ำมันมาก จึงไม่ควรทานมากเกินไป และคนที่ทานแล้วเกิดอาการแพ้ มีอาการบวมที่ใบหน้า มีผดผื่นคันตามตัว หายใจลำบาก คลื่นไส้ อาเจียน หรือท้องเสียก็ไม่ควรทานนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นอกจากอร่อยแล้วยังมีประโยชน์มากมาย แต่ก็ไม่ควรทานมากเกินไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
จบจากช่วยคิดช่วยทำแล้วกลับมา